อ่ะคลิปนี้มาพูด <coughs> ความจริงให้ทหารเขมรฟังนะ เราพูดภาษาเขมรไม่ได้ถ้าพูดภาษาเขมรได้ผมจะพูดภาษาเขมรนะ ก็อยากแปลได้อยากพูดได้เหมือนกันนะ บอกให้เลย ทหารเขมรทุกคนเนี่ยฟังผม หยุดเถอะเชื่อผมเถอะนะ อย่ามาสู้กับไทยเลย เพราะคุณไม่ได้อะไร คุณเชื่อไหมล่ะ ว่า ไอ้คนที่มันสั่งการคุณเนี่ย คือไอ้ฮุนเนี่ยใช่ไหม ไอ้ตระกูลฮุนเนี่ย มันได้ผลประโยชน์ของมันอย่างเดียวมันไม่เคยทำให้พวกคุณอยู่ดีมีสุขหรอกเชื่อผมนี่ ถ้าคุณอยู่ดีมีสุขคุณจะออกมาเรียกร้องหรือว่าจะต้องกินมาม่าไทยจะต้องกินอะไรของไทย ทำไมคุณไม่กินของประเทศที่เขาสนับสนุนพวกคุณนะแล้วพวกคุณอยู่ดีกินดี ผมบอกตรงไม่มีหรอกครับผมนะ ให้หยุดเถอะ หยุดซ่าได้แล้วครับผมนะ หยุดทำเพื่อตระกูลฮุนได้แล้วผมบอกตรงนะ แต่ทหารไทยนี่ไม่ได้ทำเพื่อตระกูลใครนะครับผมทำเพื่อปกป้องประชาธิปไตย โดยแท้จริงครับผม แล้วทางนี้ไม่ต้องกลัวนะ มีทุนอัดฉีดเยอะแยะไม่ต้องกลัวทหารไทยนี่ เสียชีวิตไปก็คุ้มค่าคุ้มราคา ได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีเต็มๆ แต่ถามจริงเถอะทหารเขมรน่ะได้อะไรไหม ถามจริงตายไปตายฟรีหรือเปล่า ถามจริง แล้วทำไมพวกคุณจะต้องมาจับปืนมาสู้ด้วยผมถามจริงไม่ต้องไปสู้มันหรอกผมมองตรงนะนี่พูดตรงเลยนะ ไม่ต้องมาสู้ไทยหรอกมองตรง เลิกเลยหันกระบอกปืนใส่มันเองนั่นน่ะไอ้บ้านไอ้ฮุนนั่นน่ะ ใส่มันเลย คนคนเดียวอ่ะ กลัวเหรอ ในเมื่อจะตายอยู่แล้วอ่ะมาสู้กับไทยก็ตายแน่ๆอยู่แล้วตาย100%ตายแน่ๆแน่นอน หันกระบอกปืนใส่บ้านไอ้ฮุนเนี่ย ถล่มเลยบอกตรงนะนี่ผมพูดตรงนะอย่าว่าผมยุแยงนะแข้งรั่วนะ ผมพูดเอาความเป็นจริง ถามจริงเถอะ มันเก็บพวกเงินใต้โต๊ะใต้เตียงเนี่ย พวกบ่อนคาสิโนเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกอะไรผิดกฎหมายทุกอย่างพวกยาเสพติดที่มันส่งเข้ามาเนี่ย ถามจริง มันให้ทหารได้กินกันตั้งหน่อยไหม มันให้เงินเดือนทหารเพิ่มไหม ถามจริง มันให้ประชาชนได้อะไรไหม ถามจริงๆ ถ้ามันไม่ได้อะไรเลยนะมองตรงนะ คุณจะมาสู้กันทำไมถามจริงอย่าไปสู้เลยผมมองตรงนะ สู้กับไทยคุณก็มีแต่คำว่า สู้ไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็สู้ไทยไม่ได้มองตรงนะ กลับไปคิดทบทวนใหม่นะพวกนายทหาร พวกคุณมีหัวสมองพวกคุณมีลูกน้องที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณสงสารครอบครัวเขาไหม สงสารพวกเขาไหม พากันหยุดสู้ เถอะครับผมบอกตรงนะ กลับไปฐานที่มั่นของพวกคุณเองที่เดิม แล้วก็หยุดสู้ ช่วยกันออกมา ต่อต้านเลยไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปยิงไม่ต้องไปเยิงอะไรผมบอกตรงนะ มัน ไม่มีทางชนะทหารไทยได้หรอกผมบอกตรงนะมันไม่มีทางครับผมนะ แล้วผมถามจริงทำแล้วคุณไม่ได้อะไร คุณมาดูทหารไทยดิ ตายเลื่อนยศ4ขั้น5ขั้น6ขั้น7ขั้นเลื่อนยศทันที พ่อแม่พี่น้องได้รับการดูแล จากภาครัฐภาคเอกชนอย่างดีทุกอย่างทุกสิ่งทุกราว นะ คนไทยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนะแต่พวกคุณตายไปตายฟรีครับผมนะ ผมดูแล้วมันไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรเลย คุณเชื่อผมเถอะนะกลับไปคิดกันดีๆนะพวกนายทหาร ที่ใหญ่ๆโตที่ไม่บ้าอำนาจนะที่มีสมองคิดกันหน่อยหนึ่งนะนายทหารกุนขแมนะทหารเขมรนะ คิดกันหน่อย มีสมองคิดกันหน่อยนะ ผมบอกตรงพวกคุณ ยอมแพ้ดีกว่ารักษาชีวิตดีกว่าไหมผมบอกตรงนะ นะ ถ้ามันจริงใจต่อประเทศคุณบอกตรงแค่คนแค่10 ล้านคนของพวกคุณนะแล้วทหารไม่กี่นายเนี่ย พวกคุณอยู่ดีกินดีมีความสุขแล้วป่านนี้บ้านพวกคุณน่ะสมควรเท ไม่ได้เทคอนกรีตแล้ว เทพื้นด้วยทองคำแล้ว ที่มันเก็บเงิน พวกผิดกฎหมายเนี่ยไปกินเยอะแยะขนาดไหนแล้ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันก็ต้องมีส่วนแน่แล้วก็ บ่อนคาสิโนมันก็มีส่วนแน่ได้ตั้งกี่หมื่นกี่พันล้านต่อปี แล้วจึงพวกจะผลิตยาอะไรพวกมันอีกมันก็เอานั่นแหละผมบอกตรง ไม่ได้มาจากไหนหรอก สิ่งผิดกฎหมายไม่ได้มาจากไหนหรอก มาจากนี่แหละ ประเทศนี่แหละ ทั้งนั้นเลย นะ ถ้าเขารักพวกคุณจริงนะผมบอกตรงนะ ป่านนี้พวกคุณคงไม่ได้อยู่แบบนี้หรอก คงจะอยู่อย่างมีความสุขแล้ว นะ อย่างน้อยพวกคุณก็มี F16 อย่างน้อย20 ลำ 30 ลำแล้วป่านนี้ นะ คุณคิดเอาดีๆนะโอเคนะครับ อันนี้ฝากถึงพวกนายพงนายพันของทหารเขมร หยุดเถอะครับหยุดเถอะ อย่าคิดสู้ประเทศไทยเลย นะ เพราะ พวกของคุณเนี่ย ของคุณนี่คือทำเพื่อ ตระกูลฮุนที่แท้เลยใช่ไหม ไม่ได้ทำเพื่ออะไรหรอกบอกตรง แล้วผลประโยชน์ของมันแท้ๆมันไม่ใช่ผลประโยชน์ของใครเลย ผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเก็บไปให้ใคร มันเก็บไปให้พวกทหารบ้างไหม ถ้าเก็บไปให้ทหารปนี้ถ้ารถทหารคุณก็ต้องมีแบบโอ้โหระบบ โอ้โหสุดยอดแล้วไม่ใช่ระบบแค่นั้นใช่ไหมไม่ใช่รถเก่าๆเอามาปะทะกับรถไทยอย่างเงี้ยรถไทยคันเดียวปะทะรถ บ้านคุณ10 คันยังไม่รอดเลยนะนั่นนะโอเคนะจำไว้นะ ครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะ ผมเชื่อเลยว่า ไอ้ตระกูลฮุนมันไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติหรอก มันทำเพื่อตระกูลของมันเองโอเคสวัสดี